สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ การติดตั้งไฟตัดหมอก Toyota revo ปี 2020 ติดตั้งโดยร้านชิตอะไหล่ยนต์ชลบุรี ไปดูกันเลยครับ
จะร้อยชุดสายไฟตัดหมอกนะครับ อันนี้ครับร้อยเป็นทางมานะครับ แล้วก็อีกปลายสายด้านหนึ่งเราจะร้อย ต่อมานะครับ ผมก็จะสอนวิธีการถอดครอบตัดหมอกนะครับ
มีเครื่องมืออะไรบ้าง
ก็ใช้ที่งัดกิ๊บเหมือนเดิมนะครับ
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปทุกครั้งที่มีการอัปโหลดนะครับ ส่วนแฟนเพจ Facebook ชื่อก็คือเรียนรู้เรื่องช่างนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็ร้านชิตอะไหล่ยนต์ชลบุรีนะครับ ก็จะมา รีวิววิธีการติดตั้งไฟหน้าโปรเจคเตอร์ของ Revo 2020 นะครับ แล้วก็คันนี้ก็จะมีติดตั้งตัว ปรับระดับไฟหน้านะครับ 5 ระดับนะครับ แล้วก็มีติดตั้งไฟตัดหมอกนะครับ เดี๋ยวให้ดูรูปเบื้องต้นก่อนการติดตั้งนะครับ อันนี้จะเป็นรถป้ายแดงนะครับ ไฟหน้าจะเป็นไฟธรรมดานะครับ แล้วก็ตัวตัดหมอกก็จะไม่มีมานะครับ ก็จะทางร้านนะครับ ก็จะทำการติดตั้งให้นะครับ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ตัวท็อปนะครับ อันนี้จะเป็นของเบิกใหม่นะครับ ของเบิกแท้ใหม่นะครับ มีรับประกันชิ้นงานนะครับ หลังการขายชุดสายนะครับ ก็จะเป็น ชุดสายแบบไม่ตัดต่อสายไฟนะครับ เป็นปลั๊กต่อปลั๊กนะครับ เหมือนระบบแท้โรงงานทุกอย่างนะครับ อันนี้จะเป็นชุดไฟตัดหมอกนะครับ LED นะครับ อันนี้จะเป็นชุดครอบ
เหมือนเก่า
ส่วนชุดนี้นะครับจะเป็นชุดสายปรับระดับไฟหน้า ส่วนนี้นะครับจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ 2020 นะครับ แท้เบิกใหม่นะครับ ชุดนี้ เราก็จะมีชุดสายแปลงนะครับ เป็นปลั๊กต่อปลั๊กนะครับ ตรงนี้ ผมจะ สอนเทคนิคการแกะนะครับ วิธีการแกะเก๊ะดูชุดไฟนะครับ ก็อันดับแรกก็ปลดเก๊ะลงมาก่อนครับ ในเก๊ะจะมีตัวสลักล็อกนะครับอยู่สองข้าง ตัวสลักล็อกนะครับ เราก็แค่ทำการหมุนนะครับ เนี่ยหมุนให้มันหลุดล็อกนะครับหมุน
หมุนไปทางขวา
นะครับ หมุนไป
ตามเข็ม
หมุนย้อนพี่
ย้อนเข็มแล้ว
ใช่ครับตอนแรกมันจะล็อกอยู่ท่านี้ แล้วก็หมุนย้อนกลับมาเนี่ย
อ๋อย้อนเข็ม
พอหมุนปุ๊บแล้วก็ดึงออกมานะครับ ให้มันหลุดล็อก เนี่ยครับพอดึงให้มันหลุดล็อกนะครับ ก็ ต้องทำเหมือนกันทั้งสองข้าง เนี่ย พอทำเหมือนกันทั้งสองข้างเสร็จนะครับ แล้วก็ดึงเก๊ะออกมาตรงๆได้เลย อันนี้คือวิธีการถอดเก๊ะเพื่อดูระบบเชื่อมสายไฟ ข้างในง่าย ๆนะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะถอดชุดนี้ ชุดข้าง มันจะมี หมุดด้านในนะครับ หมุนออก เนี่ยครับ หมุนหมุดออก หมุนหมุดออกนะครับ แล้วก็ ดึงออกมาได้เลยนะครับ เนี่ยชุดนี้ ก็จะดึงออกมาได้เลย นะครับ ก็จะเห็นพวกชุดอันนี้ก็จะเป็นชุดเวลาเรา ต่อชุดไฟตัดหมอกนะครับ เราจะต้องต่อชุดพ่วงเข้าไปกับชุดปลั๊กด้านที่อยู่ด้านในนะครับ ก็เลย
ต้องเช็คก่อน
ต้องถอด ใช่ก็เลยต้องถอดเยะแล้วก็ชุดแผงข้างออกนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการต่อชุดสายไฟตัดหมอก อันนี้ผมต่อชุดสายแปลงเป็น ชุดสายของ งานไม่แท้ งานเทียบอะพี่ ชุดสายงานเทียบมันจะเป็น ขั้วมันจะสลับกับ LED ถ้าเป็นชุดสายแท้ มันจะต้องอยู่คนละขั้วกับชุดสายงานเทียบ การต่อ LED อันนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆชุดสายแท้กับชุดสายเทียม
อัน นี้ อันนี้มันชุดสายเทียมใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ ชุดสายแท้กับชุดสายเทียมนี่ครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดสายไฟตัดหมอกแท้โตโยต้านะครับ ชุดสายไฟตัดหมอกแท้โตโยต้านะครับ ก็อันนี้ชุดสายเทียม เวลาช่างไปประกอบนะครับ ชุดสายเทียมกับแท้นะครับ ขั้วนะครับ ตรงนี้มันจะอยู่สลับขั้วกันนะ ต้องบอกไว้ก่อน เนี่ยขั้วที่ไว้ต่อเข้าไฟครับ ลองสังเกตดีๆนะครับ นี่เห็นไหมไอ้สีเขียวของแท้คือเส้นที่ไฟมาสีขาวคือกาว นะครับ เห็นไหมมันจะอยู่สลับขั้วกัน ถ้าสังเกตดีๆนะครับ เวลาไปต่อนะครับ อันนี้คือชุดสายเทียม แต่ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้คือชุดสายไฟแท้
เครื่องมือมีอะไรบ้าง
อุปกรณ์ที่ไว้ถอดก็จะมีที่งัดกิฟนะครับ อันนี้ช่วยให้งัดกิฟตัวที่เป็นแผ่นยึด บังลมเหนือคานหม้อน้ำออกได้ง่ายนะครับ ถ้าไม่มีตัวนี้จะยึดยาก วิธีการถอดนะครับ ตัวกิฟอ่ะจะมีรูนะครับ กดให้มันยุบลงไปก่อน แล้วก็งัดขึ้นนะครับนี่เห็นไหมครับ เวลาเราจะใส่กลับนะครับ ก็กดลงมาให้สุดเลยเนี่ย มันจะโผล่ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็จะหลุดออกไปข้างใน แล้วก็ค่อยๆใส่นะครับ ค่อยๆใส่คืนนะ เวลาดันกลับนะใจต้องใจเย็นๆนะ ถ้าใจร้อนนะครับ มันจะดันให้ตัวนี้อ้าออกแล้วมันจะทำให้หักเสียหาย ก็เลยต้องค่อยๆใส่ พอใส่เสร็จปุ๊บกดแค่ทีเดียวนะครับ แค่กลางๆ ถ้ากดสุดปุ๊บอีกทีมันจะเป็นปลดล็อก นี่วิธีการปลดล็อกกิฟนะครับ เนี่ยดูครับ กดตรงกลางนะครับ แล้วก็งัดขึ้น นี่กดตรงกลางงัดขึ้น กดตรงกลางงัดขึ้น กดตรงกลางแล้วก็งัดขึ้น ถ้าไม่มีตัวนี้เวลางัดกิฟในรูนี้จะงัดลำบาก
เป็นไม้งามสามเหลี่ยม
นะครับ ใช่ใช่
แต่ไม่รู้ว่าทำอะไร
ไม้งามสามเหลี่ยมแล้วก็ต้องงอหน่อย <laughs> ใช่
งอด้วย
เพื่อไว้งัด เหมือนเราไว้งัด ตะปูอ่ะ อันนี้ก็เหมือนด้ามค้อนที่เป็นแง่งครับ งัด คล้ายๆกันเลย หลักการเดียวกัน นี่ครับ เรียบร้อย แล้วก็ถอดฝาออก เทคนิคการถอดกระจังหน้านะครับ ก็จะมีน็อตอยู่ทั้งหมดนะครับ 1 2 3 4 5 6 6 ตัวนะครับ เราต้องขายให้หมดนะครับ
ด้วยประแจตัวที
อันนี้ประแจตัวทีนะครับ ใช้ตัวทีทั้งหมดนะครับ แอบ เรามีปืนไฟฟ้า เบาแรงได้เยอะครับ กระจังหน้าตัวนี้จะใหญ่นะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ คือดึงเอาปลดแค่ดันให้มันหลุดล็อกนะครับ ดูตรงนี้นะครับ ตอนแรกมันจะคาอยู่อย่างนี้นะครับ
เบาเบา
งัดให้มันหลุดเบานิดนึง งัดเบาๆนะครับ สองข้าง งัดเบาๆสองข้างนะครับ
เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็ จับด้านล่างนะครับ แน่นๆเลยนะ เนี่ยไปจับดึงทีละข้างนะครับ ดึงให้มันหลุด มันจะเป็นล็อกนะครับ พวกนี้ ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกิ๊บ ยึดล็อก รอบกระจังเลยนะครับเวลาดึงออกมันก็จะแน่นๆหน่อย เดี๋ยว มันต้องใช้ ตัวช่วยนะครับในการดึงกิ๊บออกมันจะต้องเข้าไปงัดเพื่อปลดล็อกนะครับ แย่เข้าไปนะครับงัดแล้วให้มันปลดล็อกนะครับ
ดึงเลยก็ได้
แล้วก็ดึงออก นี่ครับตัวกิ๊บที่ยึดกระจังก็จะมีหลายจุดเลยนะครับแต่ที่เป็นประมาณนี้ครับ
อ๋อมันจะเป็นนี่เนี่ยเบ้าเนี่ยเป็น step นี่ใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ครับ
step ล็อกไว้อยู่เพราะถ้าเราไม่ดันขึ้นอย่างเงี้ยมันก็ไม่ออก
ใช่มันจะเนี่ยครับเข้าไปล็อกตามร่องนี้เลยเห็นไหมครับ ตัวร่องนี้จะเป็นล็อกไว้เราแค่ทำการให้มันอ้าลงแล้วก็ดึงออกทีละจุดอ้าลงแล้วก็ดึงออกทีละจุด ครับต่อไปนะครับก็คือวิธีการถอดไฟหน้านะครับแบบไม่ยกกันชนลงนะครับจะช่วยประหยัดเวลาในการเปลี่ยนไฟหน้านะครับอันดับแรกนะครับก็ต้องคลายน็อตนะครับ3ตัวนะครับที่อยู่ด้านหน้า 1ครับ2ตัวนี้อีกตัวนะครับ3น็อต3ตัวเสร็จแล้วนะครับ ต่อมาก็จะปลดกิ๊บด้านข้างนะครับ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันครับถอดตัวบน ครับดึงกิ๊บออก แล้วก็หมุนกิ๊บอันนี้จากแนวตรงให้เป็นแนวข้างให้ดังแก๊กนะครับแล้วก็ดึงออก ทางตรง ดึงออกแนวตรง พอดึงออกเสร็จปุ๊บดันกิ๊บเข้าไปข้างในนะครับแล้วก็ปลดด้านข้างเหมือนเดิม เวลาปลดตรงนี้ต้องระวังด้านมุมบนฉีกนะครับ
ถ้าไม่ทำนานก็จะทำเองให้ช่างดีกว่า <laughs> เสียหาย
<laughs> ถ้าไม่ชำนาญก็อาจจะง้างตรงนี้ฉีกนะครับแต่ต้องระวังหน่อย
ครับ
พอต่อมานะครับก็ ดึงตรงนี้นะครับ ให้หลุดออกจากล็อก นะครับชุดนี้นะครับชุดที่เนี้ยดึงให้หลุดออกจากล็อก นะครับพอดึงออกจากล็อกเสร็จแล้วครับง้างออกมาได้เลย เนี่ยครับง้างออกมาเรียบร้อย อันนี้คือวิธีการ ง้างกันชนนะครับต่อไปถอดไฟหน้า ต่อมานะครับก็คือวิธีการถอดไฟหน้านะครับ อันดับแรกใช้ตัวทีเบอร์10นะครับ ขันด้านข้างนะครับ ด้านข้างมันจะเป็นน็อตยึดนะครับ ขันให้หลุดเกลียวนะครับ พอขันหลุดเสร็จแล้วนะครับ ต่อมาก็3ตัวนะครับ ด้านบน ใช้ตัวทีเลยนะครับ น็อตจะมีอยู่3ตัวนะครับตัวนี้ ก็จะข้างบน2แล้วก็ขายึดไฟ1พอปลดเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็ยกโคมไฟหน้าออก ครับ พอยกออกมาเสร็จแล้วนะครับ ใช้ตัวนี้เหมือนเดิมครับ งัด ตัวกิฟที่ยึดสายไฟออก พองัดเสร็จแล้วนะครับ ก็ปลดปลั๊ก บีบด้านหลังแล้วก็ดึงออกนะครับ
ใช้แรงหน่อย
ใช้แรงหน่อย
บีบซ็อกเก็ต
ใช่ บีบซ็อกเก็ตแล้วก็ดึงออก
ซ็อกเก็ตมีตั้งหลายจุด
ไอตัว ซ็อกเก็ตยึด สายไฟก็จะมีอยู่3จุดนะครับ ชุดนี้ถ้าบีบออกยากก็หมุนออกมาก่อนเลย แล้วก็มาปลดข้างนอกนะครับ ก็ใส่คืนที่เดิม เรียบร้อยครับ อันนี้คือวิธีการถอดไฟหน้า ต่อมานะครับ ผมก็จะสอนวิธีการถอดครอบตัดหมอกนะครับ
มีเครื่องมืออะไรบ้าง
ก็ใช้ที่งัดกิ๊บเหมือนเดิมนะครับ สังเกตนะครับ ด้านหลังมันจะมีเสาเป็นตัวสลักยึดนะครับ เนี่ยตัวสลักยึดก็จะมีตัวเขาเรียกว่ากิ๊บที่มันยึดไว้นะครับ เราก็ดันทีละตัวนะครับ ดันกิ๊บแล้วก็เอามือดันออกไปข้างหลังนะครับ ดันกิ๊บนะครับ ดันกิ๊บที่ล็อกอยู่กับชุดกันชนนะครับ ให้มันหลุด แล้วก็เอามือดันออกไปนะครับ ค่อยๆดันไปทีละตัวนะ ทำไปทีละตัวให้หมดทุกตัวนะครับ เนี่ยพอดันหมดทุกตัวเสร็จแล้วนะครับ ก็ดันออกมาได้เลย ง่ายๆแค่นั้นเองนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นวิธีการใส่ตัดหมอกอันนี้แท้ใหม่นะครับ LED ของ 2020 นะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะ ชุดไฟตัดหมอก LED 2020 ครับ ก็ ใส่เข้าไปนะครับ ตัวยึดน็อตก็จะมี 3
ใส่ไปในเบ้า
ครับชุดเบ้านะครับ มันจะมีขาอยู่3ขานะครับ เนี่ย ก็ใส่เข้าไปให้ตรงเบ้านะครับ แล้วก็เอาน็อตใส่เลย พอน็อตใส่ก็ใส่น็อต ทั้ง3ตัวครับ อันนี้ก็ไขน็อตให้ครบนะครับ ทั้ง3ตัว อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการตั้งไฟตัดหมอกนะ เห็นไหมเห็นรูด้านล่างใช่ไหมครับ มันจะใช้ตัว T เบอร์ 10นะครับ แทงขึ้นมานะครับ แล้วก็จะทำไว้ไขตั้งตัวปรับระดับนะครับ อันนี้นะครับตัวตั้งไฟเดี๋ยวผมให้ดูตัวข้างๆ เนี่ยครับ ชุดนี้นะครับ เป็นชุดตัวตั้งไฟ โดยการเอาตัว T เบอร์ 10นอนใต้ท้องรถ แล้วก็แทงขึ้นมาแล้วก็ขันปรับไฟนะครับ
ไฟมันจะต่ำจะสูงก็อยู่ที่ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้คือตัวตั้งไฟ
ตั้งให้ต่ำสูงหรือว่าตั้งให้มันแรงมันค่อย
ตั้งให้ต่ำกับสูงครับ ก็คือปรับระยะของไฟความสูงความต่ำครับ ส่วนแสงก็จะเป็นแสงในระดับเดียวนะครับ ตลอดเลยของไฟตัดหมอก LED นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเล็กนะครับ แต่ให้ความสว่างสูงมากนะ ตัวนี้
มาครอบ
ต่อไปครอบนะครับก่อนใส่ครอบชุดนี้นะครับ ก็ต้องดู ด้านหลังเขี้ยวนะครับ ใส่ให้ตรงรูนะครับ เพราะว่าบางครั้งมือใหม่นะครับ ใส่ไปตัวเขี้ยวนี้จะไม่เข้ารูมันจะทำให้งอได้แล้วก็หักได้ ก่อนใส่ก็ เอาให้มันอยู่ตรงๆนะครับ ในประมาณทุกรูอย่างนี้นะครับ อย่าเพิ่งรีบดันนะ แล้วก็ ดันเข้าไปทีเดียวเลย เนี่ยครับ ดันให้มันดังแก๊ก ทีเดียวนะครับ มันก็จะเข้าหมดเลย ครับต่อมานะครับก็วิธีการเดินชุดสายระบบตัดหมอกนะครับ ชุดสายก็จะมีแยกกันเป็น2ชิ้นนะครับ อันหนึ่งคือชุดสายที่อยู่ด้านในรถนะครับ อันนี้ชุดสายที่เดินจากหน้ารถเข้าตัวรถนะครับ หน้ารถ
มันจะมีอะไรบ้างอ่ะมี
ก็ปลายสายก็จะมี2ข้างนะครับ ด้านหนึ่งจะเป็นด้านที่เป็นสวิตช์ที่ต่อกับขั้วของไฟนะครับ
ทั้งสองหลอดใช่ไหม
ใช่ครับสองข้างลากหากัน ส่วนนี้ก็
อันนี้ก็ไฟตัดหมอกนะ
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นชุดสายไฟตัดหมอกนะครับ
โอเคโอเค
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นไว้เราไว้ลากเข้าไปต่ออีกชุดหนึ่งในรถนะครับ เราก็ลากก่อนเลย
อันนี้มันสายแท้นะ
อันนี้คือสายแท้นะครับ อันนี้เรารีวิวชุดสายแท้ ครับ วิธีการนะครับก็คือมันจะมีจุกตรงนี้นะครับ ของชุดสายแท้
อ๋อมันปิดไว้เนี่ย
ใช่ครับ งัดจุกมันออกมาเลยนะครับ แล้วก็
ใช้มืองัดนี่นะ
ใช่ครับ
เป็นรู
แล้วก็จะมีรูนะครับ อันนี้จะเป็นรูผ้านะครับ
ใช้
ใช้คัตเตอร์ครับ
คัตเตอร์ตัดเลย
ใช่ใช่
เจาะ
เดี๋ยวแป๊บ
อยู่ไหน
อยู่ด้านในพี่ มันจะมองไม่เห็นนะมันจะอยู่ด้านใน เรา
ไฟฉายมีนะ
นะครับจะต้องเอาพรมออก
อยู่หลังผมนะ
ใช่ครับ มันจะอยู่หลังพรม ด้านใน
ต้องใช้มือล้วงเข้าไปนะ
ใช่ อาจจะยากหน่อยนะครับ
ก็ให้รู้แล้วกันประมาณนี้นะ
ครับ ครับก็ต่อไปก็เราก็จะร้อยชุดสายไฟตัดหมอกนะครับ อันนี้ครับร้อยเป็นทางมานะครับ แล้วก็อีกปลายสายด้านหนึ่งเราจะร้อยมาไว้ฝั่งนี้นะครับ เนี่ยครับ พอเราร้อยเสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวหาที่ยึดดีๆนะครับ โอเคนะครับ
ร้อยบนแนวนี้นะ
ใช่ใช่มันจะร้อยยึดด้านนี้มา
เวลานี้ก็คือตำแหน่งที่เราต้องการทีนะ
ใช่ครับใช่ครับ
เพื่อให้ดูสวยงามแล้วก็เป็นระเบียบ
ใช่เพื่อให้ดูสวยงามแล้วก็เป็นระเบียบ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ ยึดไว้ประมาณนี้4 อัน ชุดนี้ก็จะมา ออกไปทางนี้ โอเคครับเดี๋ยว ผมแปะ ทางร้อย
วิธียึดก็คือเป็นเทปใช่ไหม
ใช่ครับ มันจะมีเทปมาครับ
เทป 3M
ครับ 3M
ถ้าเป็นของแท้จะเป็นเทป 3M ที่ติดมาจากโรงงานนะแล้วก็
ใช่ครับ อันนี้ชุดแท้นะครับ จะเป็นชุด 3M แล้วก็แปะเข้าไปที่ตัวเหล็กเลย
ที่ก็ไม่มีอะไรมากก็ ติดตำแหน่งที่ติดเสร็จแล้วก็
ใช่ครับ
ดึงให้มัน ไม่ให้สายไฟมันงอให้มันให้อยู่ในระยะที่เหมาะสมนะ
ครับหลังจากที่เราเดินสายเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็ไอตัวสายนะครับ ก็จะมี กาวนะครับ เราก็ต้องลงกาว นะครับ ลงกาว เราก็ใส่ลงกับชุดกาวเลย ครับ แล้วก็ชุดสายที่เราติดตั้งให้นะครับ มันจะเป็นของตัวรถปีตั้งแต่ 2019 ลงไปนะครับ แล้วเวลาที่เรามาต่อกับชุด 2020 นะครับ ก็ต้องมีสายแปลงไฟตัดหมอกนะครับ เราก็ทำมานะครับ ก็ต่อเข้าสายแปลง ต่อเข้าสายแปลงนะครับ แล้วก็อีกปลายหนึ่ง มันจะเป็นคนละแบบกันเห็นไหมครับ ลองดู เนี่ย ก็แปลงจากชุดใหญ่มาเป็นตัวเล็กนะครับ ให้เข้าไฟตัดหมอก นะครับ อันนี้นะครับชุดไฟตัดหมอก แล้วก็ดันเข้าไปเลยครับ มันก็ล็อกดังปุ๊บเรียบร้อย อีกข้างหนึ่งก็ แค่ต่อสายเหมือนกันนะครับ อย่างเดียว ไม่ต้องลงกาว กาวหน้ารถจะลงแค่จุดเดียวนะครับ นะครับ เรียบร้อย อันนี้ก็คือชุดหน้ารถจบแล้วครับ ต่อไปก็จะเป็นเดินระบบในรถ
ต่อไปคือ
ต่อไปนะครับก็วิธีการต่อชุดสายในรถนะครับ อันนี้จะเป็นชุดสายแท้นะ อันดับแรกนะครับ ก็ อันนี้จะเป็นสายไฟนะครับ ที่เขาทำเป็นอะแดปเตอร์ไปคั่นกับของชุดตัวรถนะครับ มาครับ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูว่าเป็นชุดไหน นี่ครับต้องเอากล้องลงมาต่ำๆเลยครับ มันจะเป็น ชุดที่อยู่ด้านในสุดเนี่ยชุดนี้นะครับ อันนี้ผมถอดไว้เรียบร้อยแล้ว ปกติมันจะเป็นอยู่ด้านในอยู่อย่างนี้นะครับ นี่ครับ จะอยู่ชุดนี้นี่ตักของหน้าของเดิมมันจะเป็นชุดสายต่ออย่างนี้นะ เห็นไหมตัวเนี้ย เอากล้องขึ้นมาอีกหน่อยพี่เนี่ยนะครับเนี่ยชุดสายชุดนี้นะครับ เราก็แค่ปลดปลั๊กออกมา เดี๋ยวผมขออนุญาตปลดปลั๊กออกมาเนี่ย พอปลดปลั๊กออกมาเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เอาชุดสายเนี่ย ที่นะครับพี่ลองดูนะครับ ชุดสายที่เอามานะครับ ไปต่อขั้นกับชุดสายที่ปลดออกมา ต่อปุ๊บอันนี้ก็ไปต่ออีกฝั่งหนึ่ง
ไปต่อฝั่งที่ถอดออกมาใช่ไหม
ใช่ครับ ไปต่อฝั่งที่ถอดออกมาที่อยู่กับตัวรถ นะครับ เรียบร้อย ส่วน ก็จะมีชุดสายที่เราร้อยมาจากหน้าเครื่องปุ๊บเราร้อยมาเรียบร้อยนะครับ ก็เอามาต่อกับอีกปลายสายหนึ่งกับชุดที่อยู่ในรถนะครับ ครับ ส่วนชุดนี้นะครับก็ เหลืออีกหนึ่งขั้นตอนก็คือ จัมไฟลี่นะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดไฟลี่ นี่นะครับ ไฟหรี่ก็จะเอาจากตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู จะต้องถอดชุดที่ ด้านในชุดเก๊ะที่ผม สอนวิธีถอดไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับ นี่ก็เห็นไหมครับนับจากปลั๊ก ข้างล่างนะครับมาปลั๊กที่3นะครับ1 2 3แล้วก็มุมบนสุดขวามือนะครับจะเป็นสายสีขาวนะตัว 2020 แต่ถ้าจะเป็นรุ่น 2019 ก็สีก็อาจจะต่างกันไปนะครับอาจจะเป็นเขียวอ่อนนะครับหรือ สายสีขาวแต่ตัวนี้ตัว 2020 จะเป็นสายสีขาว ปลดปลั๊กออกมาเลยนะครับ ปลดปลั๊กออกมานะครับก็เอาชุดสายอันนี้นะครับ ที่เหลืออีกชุดหนึ่งเป็นพ่วงไฟหรี่นะครับมาจำเข้า นะครับ จำเข้าไปเลยนะครับ พอจำเข้าไปเสร็จปุ๊บแล้วก็ล็อกนะครับ ต่อไปก็คือ เทคนิคการถอดชุดใส่ตัวปลั๊กไฟนะครับก็ใช้ตัวงัดเหมือนเดิมนะครับ แย่เข้าไปนะครับแล้วก็ งัดชุดนี้ออกมานะครับ พอหลังจากนั้นนะครับก็ นำปลายสายฝั่งนี้นะครับร้อยเข้าไปด้านหลังนะครับเพื่อให้โผล่ออกมาจากรูนี้นะครับ อันนี้ก็จะร้อยยากๆหน่อยนะครับ ครับ ก็จะต้อง ร้อยยากๆนะ ครับ พอปลายสายออกมาเสร็จแล้วนะครับก็ชุดสวิตช์ เนี่ยนะครับเราก็ต่อเข้า ก่อนนะครับ ก่อนที่จะยัดกลับเข้าไปข้างใน
มันมีเบ้าอะไร ไอ้ตรงเบ้าเนี่ย
ก็ยัดไปได้เลยครับเบ้ามันไม่มีล็อกอะไรนะครับ เนี่ย พอยัดเข้าไปเรียบร้อย โอเคครับ หลังจากนั้นก็เก็บระเบียบสายไฟ อันนี้ก็คือจบวิธีการเดินระบบไฟตัดหมอกครับ ครับหลังจากที่เราไล่ระบบชุดสายไฟตัดหมอกเป็นระเบียบแล้วก็ยึด cable tie เรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาก็จะเป็นวิธีการประกอบกลับนะครับ อันนี้นะครับอันนี้จะเป็นชุดด้านล่าง อันดับแรกนะครับก็ กิ๊บบางทีมันอาจจะคาอยู่ตรงนี้นะครับก็เอากิ๊บออกมาก่อน นะครับ เอากิ๊บออกมาก่อนแล้วก็ ใส่ไว้ ใส่ไว้ที่เดิมนะครับกิ๊บ แล้วก็ พอใส่ไว้ที่เดิมเสร็จนะครับ แล้วก็เนี่ยง้างตัวขึ้นตัวนี้นะครับ เพื่อให้เอาชุดนี้ลงไปอยู่ด้านล่าง ส่วนด้านหน้ามันจะมีรูนะครับ ก็เอาให้ตรงรูนะครับ เนี่ยครับมันจะมีรูด้านในเห็นไหมครับ นะรูด้านใน เอาให้เข้ารูแล้วก็ดันมันให้เข้าล็อกนะครับ พอเข้าล็อกข้างล่างเราก็ดันข้างล่างนี้ให้เข้าล็อกเหมือนเดิม พอเข้าล็อกหมดแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวที่เราหมุนออกมาทีแรกครับ วิธีประกอบดันเข้าไปได้เลย ไม่ต้องหมุนแล้ว จุดนี้ ง่ายๆนะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเสร็จแล้วชุดลาก ต่อมาก็จะเป็นประกอบเก๊ะนะครับ นี่ครับเก๊ะ สังเกตที่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมมันจะมีเขี้ยวสองข้าง เขี้ยวสองข้างจะต้องเข้าล็อกสองข้างตรงนี้นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ วิธีการประกอบก็เอาให้เข้าล็อกก่อนนะครับ ทั้งสองข้างนะ พอเข้าเสร็จแล้วปุ๊บ ไอตัว กิ๊บล็อกที่เราถอดไปแต่ทีแรกนะครับ เอา ใส่เข้าไปในรู เนี่ยพอใส่เข้าไปในรูเสร็จแล้วก็หมุนกลับคืน ข้างนี้อาจจะมองไม่ชัดเดี๋ยวผมให้ดูข้างนี้ชัดๆนะ นี่นะครับ กิ๊บนะครับ หันตัวที่เป็นด้านสั้นนะครับ ขึ้นข้างบน ยัดเข้าไปในรู พอยัดเข้าไปในรูเสร็จแล้วนะครับ มันจะยังไม่ล็อกนะ เราต้องหมุนให้มันล็อกก่อน เนี่ยครับ ดังแปะแล้วก็ล็อก ที่เหลือก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยเข้าที่เดิม อันนี้ก็คือจบเรื่องระบบไฟตัดหมอกแล้วก็การรื้อประกอบเก๊ะ
ฝากกดติดตามนะครับแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปทุกครั้งที่มีการอัปโหลดคลิปนะครับ แล้วก็ฝากติดตามที่แฟนเพจ Facebook ครับเรียนรู้เรื่องช่างด้วยนะครับผมสวัสดีครับ